สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิกกี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อคืนเนี่ยตลาดหุ้นแดงเดือดนะคะ ต่อเนื่องมาจนถึงเช้านี้เลยค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ส่วนใหญ่ยังคงแดงเดือดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ยกเว้นตลาดหุ้นไทยเพียงตลาดเดียวเท่านั้นค่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะเอาละค่ะหลักๆก็มาจากการรายงานการประชุมของเฟดที่ออกมานะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเฟดเขาพูดอะไรบ้างนะคะ จากรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ที่เฟดเขาประชุมในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คณะกรรมการส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันนะคะ เริ่มให้มีการเริ่มลดวงเงิน QE หรือมีการเริ่มมีการทำ tapering ในปีนี้กันนะคะ โดยในการประชุมในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่กี้บอกนะคะ คณะกรรมการของเฟดหลายท่านเลย เขาก็เห็นพ้องต้องกันค่ะว่าให้มีการปรับลดวงเงิน QE นะคะ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็ hit target และนะคะ ในเรื่องของอัตราการว่างงานนะคะ ก็ถือว่าปรับตัวลงนะคะ ในเรื่องของการจ้างงานก็ใกล้และใกล้ที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วค่ะ ซึ่งอ่ะรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ก็ยังแสดงให้เห็นอีกว่าผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นด้วยนะ แล้วก็ตัดสินใจว่าควรที่จะมีการทำ tapering ในปีนี้เลยอ่าสำหรับเรื่องของเงินเฟ้อบ้างค่ะ ทุกคนน่าจะทราบแล้วนะคะว่าเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเร่งตัวขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ทำให้คณะกรรมการหลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มกังวลและว่าเอ้ยเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะรีบทำ tapering ดีไหมนะคะ แต่บางท่านเนี่ยก็เริ่มกังวลเหมือนกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป เงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมามันจะไม่ได้เร่งตัวขึ้นแบบนั้นแล้ว เพราะว่าฐานในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มยกตัวขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยถ้าไปเทียบอัตราเงินเฟ้อที่เป็นแบบ month on month เราจะเห็นได้ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวลงแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ คณะกรรมการหลายท่านเนี่ยยังคงเน้นย้ำนะคะว่าการจ้างงานเนี่ยยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับก่อนช่วงเกิดโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มองว่าความต่อเนื่องของนโยบายการเงินเนี่ยจะเป็นตัว support ค่ะ ให้การจ้างงานเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะคะ จากการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณนิว คัชคารีนะคะ ประธานเฟดสาขามินนิอาโพลิสนะคะ เขาก็ต้องการที่จะเห็นภาคแรงงานที่แข็งแกร่ง อีกสัก สองถึงสาม งวดไปอีกนะคะ หรือประธานเฟดสาขาบอสตันอย่างคุณเอริกนะคะโรเซเกรนอ่าท่านิกกี้พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มองว่าควรประกาศลดวงเงิน QE ในการประชุมครั้งต่อไป นั่นคือครั้งต่อไปอ่ะคือวันที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยานั่นเองค่ะทุกคนคะ ส่วนทางด้านคุณเจมส์บุลลาร์ดบ้างนะคะ ประธานเฟดสาขาหลุยเซนหลุยส์อ่าคนนี้ดังไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ กล่าวว่าเขาคิดว่าควรปรับลดวงเงิน QE นะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า เออ ซึ่งข่าวนี้นะคะ นิกกี้ถามว่านิกกี้ นิกกี้มองยังไง อ่ะ นิกกี้บอกว่า นิกกี้มองอย่างนี้ จากข่าวนี้นิกกี้มองว่าไม่ต้องกังวลมากนักนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยเราเห็นแล้วว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง เขามีการฉีดโควิดสิบอ่ะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ถือว่าดีเหมือนกันค่ะ งบไตรมาสสองที่ออกมาส่วนใหญ่โดยภาพรวมก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันนะคะ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกาอีกต่อไปอ่านะคะ แล้วก็เฟดเนี่ยน่าจะมีการค่อยๆปรับลดวงเงิน QE แหละทุกคนนะคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหากมีการปรับฐานลงมาแนะนำนะคะ ค่อยๆเก็บใจเย็นๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็อย่าเพิ่งแบบโอ้โหรีบเข้าไปคว้าขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอยากจะให้รอความชัดเจนก่อนนะคะ ในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมสัมมนาวิชาการนะคะ ที่เมืองแจ็คสันโฮ ซึ่งประธานเฟดนะคะ คุณเจอโรมพาวเวลก็จะไปพูดด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ ในวันนั้นเลย เพราะว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ว่าจะทำ tapering เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณในการประชุมเฟดครั้งถัดไป เมื่อกี้บอกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยานะคะ ทุกคนโน้ตปฏิทินเอาไว้เลย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยานะคะ ซึ่งถ้าอยากจะรับจริงๆก็แนะนำนะคะ แบ่งเป็นไม้ๆสัก สองถึงสาม ไม้อันนี้น่าจะ work ส่วนสินทรัพย์อื่นๆจะเป็นยังไงต่อไปนิกกี้เคยทำคลิปเอาไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะ ว่าควรเตรียมรับมืออย่างไรหากเฟดทำ tapering นะคะ สามารถติดตามได้นะคะ คลิกลิงก์ข้างล่างได้นะคะ หรือไม่ก็ description ข้างบนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้อีกนิดนึงทุกคน ใครเนี่ยดู YouTube ของน้องแล้วยังไม่ได้ subscribe ขอความกรุณาทุกคนนะคะ ช่วยไปกด subscribe ให้น้องหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบาย